ทอง <laughs>
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอน Oulongxan เด้อตอนนี้ตัวโยยสิพาไปกินอีหยังตัวโยย
กินเบิดเห็น
มาฮอดเวียงจันทน์แล้วทุกคน
ไม่อยากได้กินละกินเบิด
มาตลาดเคียดเนาะทุกคนเนาะตลาดเคียดนี้
โดนๆได้กิน
มีอาหารการกินหลายหลาย เออ
ยังได้ก็กินแต่ ข้าวเปียกกินแต่ เกาะเขียดเกาะปลาย่น
สร้างว่าออกเคียดยังบ่ได้กินโดนแล้ว เนาะเตอเนาะ
ว่าจะกินทอด
เว้าก็เว้าให้ผมผู้เดียว
ว่าจะกินทอดเอ็นไก่ ขณะไปขณะไปหาไอ้วันเขาไปเฮ็ดปิ้งไก่แล้วอีกบ่ปิ้งไก่ปิ้งเป็ดอีกบ่
เด้อ อืม
ย่างแล้วโลกคนบ่บ่ยากที่
บ่ยาก
ว่าสิเลือดแปลกคักๆบัดนี้ข่อยฮู้ว่าบัดนี้นะ
เออ ค่อยสิอันนั้นเถอะค่อยสิเป็นคนลกคนกับเอื้อบปิ้งให้ โดย
แต่ว่าอยากได้เป็ดที่แบบว่ากำลังขึ้นเบานะเอาเป็ดใหญ่คือตะกี้
จ้าอ๋อ เอ๊ะ
เอาเป็ดสองโลปลายนะโอ้เนาะ
แมน
ใหญ่โพดโตนะฮะ
ตึงตึงตึง
กินพอดีพองามเอือบเน้นๆ
แกงส้มซะเด้ แกงส้มแซ่โอ
เอือบเฮ็ด้เอือบรสหวานนิดนึง มื้อนั้นน่ะจี้เอือบแซ่บๆก่อ
เออ
ออกรสหวานนิดนึง
จี้มักว่า ค่อยบ่มักเลย เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออโอ้โตดีใจหลายอ๋อ อ๋อ
นอนตื่นก็พอแล้วอันนี้ก็พอแล้ว
มื้อนี้เนาะอ่าพากันไปเวียกอยู่ตลาดเช้ามาทุกคน
ไปเบิ่งกระซ้อ
<laughs> แล้วอัน ไปเลาะซื้อผ้าสบงกำลังว่าสิซื้อผ้าสบงพัดว่าออโต้ ออโต้หันนอนนอนละเลยบ่ได้เอาไปน้ำเลยปะให้พอสด แล้วแม่สุพัดอยู่คลินิกเนาะแล้วบัดนี้แล้วพัดว่าอัน แล้วพัดว่าอันนั้น ให้ พอสดกับบ่ฮู้แนวสิเอา โทรหา ก็เลยบ่ได้ผ้าสบงซับมาก่อน โดย จ้อยบ่อยู่จ้อย ฮะ คักเทว่าเอาตัว เออ เออ หอมดิ ไปซื้ออันมาร์กหน้าก่อน รู้สึกว่ามาร์กหน้าสามสี่มื้อรู้สึกว่าหน้าดีขึ้น อาบน้ำ ล้างหน้าดีๆ
เฮ็ดฮ้านแบบมีบ่อูอยู่ลงซาน บ่อยากเฮ็ดว่ะ
อ่าก่อนมาหยัวกูจิมเนีย
แท้ก็เฮ็ดฮ้านแบบนี้ก็โอเคก็ค่อยว่า
โอเคอยู่บ่มีเงิน
เอาไม่อย่างโต๊ะ ลงรถลงรถลงรถมามามาลง
เอาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งก่อนดูมันขี้บ่ค่ะ เบิ่งดู บ่ได้ขี้ป่ะ
ไปใส่บ่ดิ ไปล่างใส่
ขี้ป่ะ
อืม
ว่าแท้ โอ
โอ้ยยอ้
ตกใจค่อยลืมเอาแพมเพิร์สมา
อีฟอฟอขี่เด้อ
ไปทุกคนมาตลาดเขตเดี๋ยวเบิ่งกันว่าเราสิได้อีหยังกินเนาะทุกคนเนาะ กินอย่างตัว
เอาไว้อันนี้เอาไว้ว่านี่
เอาตัวใด
เอาน้ำคีบ
คีบเอาไหม
จะคีบไปอู เอาเดินให้
เอาโลด
แซลมอนหรอบ่
เอา เอาแบบลูกกินได้ เอา คนใด ตลาดที่ โอ้ เอาเจ้ากินนี่เนาะอีแมวนี่เขากินเนาะ โอ้เผ็ดอันนั้นกินบ่ได้ตัวนั้นน่ะ
บ่เผ็ดก็
บ่เผ็ดหรอ เออดีใจเฮงออโต้
ดึงแม่คนละส่วนแม่ ดึงทั้งลุมแม่จะดึงทั้งลุมเออ
อืม กินซูชิ
เดินเดินให้เข้าในเมือง
อ้าว
ซูชิลองซานบ่มีขายเนาะ
เขาให้อันเดียว
นั่งว่าแหละ
อ่ะ
ที่งกก็ได้เอาวะไม่ถูกก็ได้
ว้า
ไปจับ
ว
ไปจับไปอยู่ห้านต่ำจะเอากี่เนาะ
เออเนี่ย เออ อืมแซ่บป่ะ แซ่บแพง มีนาอย่าง อืม
หน้าใดก็มัก
นากุ้ง
สั่นก็ลองเด้อแซลมอนเด้อ
ขึ้น จะก็มากกว่าเวลามันขึ้น ก็ผมมักคือกัน
อืม อยู่เอาไหมอู้
นี่ แซ่บบ่
สนใจ
เดี๋ยวท้าตำมาก่อน ป้าออโต้กินแท้กินมาอะ ป้ากินข้าวกับซูชิกิน
ครับ ไอ้กินซาใจอะไรโอ้ได้มาเวียงอันนี้ล่ะ
รู้ไหม ดีใจได้เห็นลูกกินข้าวเก่งอ่ะนี่ กินซูชิมันก้อนนึงอ่ะเด้ กินข้าวปั้นกับซีนหมู
เมื่อไรก็กินแบนข้าวต้มไข่เนาะตัวเนาะ
ต้มไข่ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลา
ต้มไข่ปิ้งปลาปิ้งตับอยู่
อืม
แต่อันนี้ขายคือที่ดีอยู่
เนาะ อะ
สามอันสองห้าพันโอเคก่อน
เออ แซ่บแท้วะ มาเต้ย มึงลูกเจ้ากินข้าวไหม
อืม เบิ่งก่อนก็พอแล้ว ครับ กินบ่ กิน
อืม
อ่ะปกติจะคือบ่มักหน่อย
อยากลองชิมเบิ่งซื่อ
เอาไหม อ้าวมีแฮง
มาโต๊ะ อืม ซอกซื้อน้ำให้ลูกกิน
เนี่ยนำ มาเฝ้าแผงนี่ขายเครื่องบ่
ฮะ โต้ย โต๊ะ
อืม มีแฮงเว้ย
เราจะเบิ่งลูกกินข้าวไหม
ข้อยก็เซากินย้อนอยากให้มันกินนั่นแหละ
ไว้สอง
อืม
ไว้ให้ลูกกินซะเนาะ
อืม ให้มันกินได้ เพราะว่าไปซื้ออีก
เออ เดี๋ยวแม่ซื้อให้กินอีกเด้อ ต้องกินรสเด้อลูกเด้อ ไปสร้างตำตอนกับตำทะเลรวม
อ่าหลายตำแล้ว
กินสะใจแล้วนะ
กินแม่มาแล้ว
แม่อยู่ดีเด้ แม่ไปซอกซื้อน้ำให้ลูกกินเนาะ
สะใจ
อะ
ก็ก็มีตอนของมันอยู่อ่ะ
มีตอนซีนหมู ยัดใส่ในเข้า
อ๋อ กินยังเลย
คิดฮอดอันไปกินนะมันไอ้หวานไก่โลนเนาะ อยู่อุดรนะ
แซ่บอ่ะ
อ่ะ
อ้าวแม่นี่
หืม ป้อนเข้าลูกอ่ะ
ความอยากกินตำครับ
อะ
แซ่บบ่โต
แซ่บขนาดโต
มันบ่พอเราไปซื้ออีกซื้อนี่มันกินดี
อืม โอ้ยซีมต่ำ
ไปไหมจะไปไหม
ได้ ได้อยู่อ่ะ
อืม แล้วกินมาเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองซีมตัวนี้ก่อน
ซ้ำๆให้เนาะ
ไปแดกนัวขนาด
เนาะ
อืม
โต๊ะ เนาะ
อิ่มมาที่บอก เบิดสามปันละ ดูอย่างเนาะ ไม่ได้ลูก
ลีลาขนาดที่คนเคยจะกินได้เนี่ยเขาปากแต่ก็กิน อืม
ใช่ป่ะ
ไม่รู้เขากินแล้วเนาะ
ได้เลย
กินมา
ถึงเรื่องคำนี้ เดี๋ยวมาด้วย หวานขนาด
ถือว่าหันอยาก
หวาน
เอาเลย แซ่บบ่ แต่ว่าหวาน
เนาะ
หืม เอาว่าหวานคือไปกูกิน ไปบ่เลย กัดหมองหัวเนี่ย
เสียดายว่ะ
หัวตรงนี้แซ่บ เออทันละ แซ่บคือไปของที่ใจ
แซ่บเนาะ
ไม่อยากละ
ไม่บอก
เอาเอาตัว ได้ใจเราบอก
เอ้า
ได้ใจเรา
อืม
เอา เอา เอา
เออมางานแต่ง มาแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาว นี่ งานแต่งหมู่เด้ออยู่ภัตตาคารแก้วมีไซ ตื่นเต้นขนาดนี้ค่ะ ทุกคนจับจ้องมาที่คนคนเดียวนี่เจ้าภาพไฟ ไฟหญิงไฟชาย งานดองอยู่ลาวเด้อ ออกกันไนจัดให้หมด เนาะ ข้อดีของการมี organize เนาะ
แต่ดองหมู่เขาหากะจัดวางนึงนะมี organize แต่ว่าเขาเจ้าวุ่นวายโพดอะ
และตอนนี้ท่านเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้ขึ้นสู่หน้าเวทีพร้อมด้วยท่านช่างภาพสองกับสองฝ่าย
มาบ่ดี แม่น แบบ
พร้อมเปิดอยู่ในห้องแถวเป็นการบันทึกภาพพร้อมกันระหว่างเจ้าคุณตาทั้งสองกับสองฝ่าย
เขาเจ้ามาเฮ็ด เฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดให้มันถึกเวลาเขาเจ้าหั้นนะแล้วแบบ อันแบบเจ้าภาพก็บ่โอเคปานใดนะ
บรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติ
แต่อันนี้น่าจะดี
เพื่อให้บรรยากาศในค่ำคืนนี้
โอ้ไอแอเนาะเป็น organize
เป็นสิริมงคลมีความหมายความสำคัญณโอกาสต่อไปนี้ถือเป็นเกียรติเรียนเชิญท่านสมบัติบุญคำคงซึ่งให้เกียรติแก่บรรดาเจ้าคุณตาสองกับสองฝ่ายขึ้นมีความคิดความเห็น
ไปถ่ายอาหาร
ขอเรียนเชิญ
โสดวะ เออ โอ้คนมาอยากดีได้ ดีใจแล้วเนาะ เห็นเราชื่นใจ
มื้อนี้ ก็เป็นมื้อ ดี ของลูกทั้งสองเนาะ พอ ชาตินี้ พอ ลูกสาวคนนี้เป็นลูกสาวเดียวเนาะที่พอหัก และทะนุถนอม จากนี้ไปจากนี้ก็
เอ้า
พอก็
พากันให้ยูทูบบัดนี้
จะขอมอบลูกสาว
ไม่อย่างไม่นี่
ให้ลูก
บ่แม่
ฝากฝังลูก
ไม่อย่างให้อยู่ไหม
ไว้ ให้หักให้แพงลูกสาวพอเหมือนดังพ่อ เคยหักเคยทะนุถนอม
เออ
ก็ขออวยพรให้ลูกทั้งสอง มีแต่ความสุขความเจริญ เพื่ออะไรก็ให้ขึ้นให้ขึ้นเด้อครับ ขอมอบลูกสาว ให้ลูกเขยเนาะ
<laughs> เจ็ดนั้นไปแล้วเจ็ดนั้นไปแล้วเจ็ดนะเนี่ย แต่แล้ววะ เขาบ่ได้ ความรู้สึกคือตัวเองเลยมั้ง
ในโอกาสนี้เนาะ ขอขอบใจแขกผู้มีเกียรติและก็บรรดาหมู่คู่ หลายๆคนที่ว่า มาเป็นสักขีพยานให้กับทายาทของข้าพวกข้าพเจ้าในเทื่อนี้ ข้าพเจ้าก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอสัญญาว่าสิฮักเอาหมู่คู่ของพวกท่านและลูกหลานของพวกท่านนั้น เท่าที่ข้าพเจ้าจะเฮ็ดได้และ จะรักษาลูกหลานของท่าน เท่า ตราบกาลนาน ต่อกันนี้ก็บ่มีหยังเนาะ ข้าพเจ้า มีหนึ่งบทเพลงที่จะมอบให้เจ้าสาว เราจะอดฟังกันเนาะ แต่ว่า มันก็ฮ้องมาจากใจเนาะ
เอามีเพลงอีกได้
โอ้เป็นสิให้โอ้
เออ โอ้นะจะให้ละ
ว้ายโรแมนติกว่ะ
โอ้เขาสิให้เข้าไป